ครับสวัสดีครับ มื้อนี้พงหน้าวัง สิมาบอกหวย เลขสิเด็ดสิดีส่ำใด ก็ไปเบิ่งกันนะครับว่า พอได้บ่นะครับ ก็เป็นงวดวันที่สิบหก มีนาคมสองพันห้าร้อยหกสิบสามนี่ละนะครับ ก็พอได้ป่นได้แจ่วนะสำหรับพงหน้าวังนะบ่ได้ต้มน้ำกอดอกนะครับ สิได้ตัวใดสิเด็ดส่ำใดงวดนี้ก็ไปเบิ่งกันนะครับ ไปกันเลยครับกับพงหน้าวังเลขเด็ดวาสันวา ครับ ตัวใดเบิ่งเอาเองนะครับ งวดวันที่สิบหกมีนาคมสองพันห้าร้อยหกสิบสามนะครับ พงหน้าวังวาสันวานะครับบ่แม่นอาจารย์นะครับแกแชร์ให้กันเบิ่งนะครับว่า งวดนี้นะครับ เด่นบนนะครับ นี่ตัวนี้ตัวนี้ บ่บอกว่าตัวใดเบิ่งเอานะครับเนี่ยเนี่ยเนี่ย มันอาจสิมีหามเด้องวดนี้นะครับ บ่แน่นะครับ แล้วก็เด่นล่างนะครับ ตัวนี้ แล้วก็ตัวนี้ เบิ่งเอาเด้อ ตาดีได้ ตาร้ายก็ได้คือกัน ว่าซั่นว่าเนาะ เบิ่งเอาเด้อพี่น้องเด้อเบิ่งเอาเด้อ ครับเป็นจั่งใดกันครับได้เบิ่งเลขแล้วนะครับถ้าถูกอกถูกใจนะครับ ก็กดแชร์กดไลค์กด Subscribe ให้กับพงหน้าวังได้เด้อครับ แต่ถ้าผู้ใดถูกนะครับ ก็อย่าลืมกดติดตามให้กับพงหน้าวังนำนะครับเพื่อสิได้มีโชคนำกันในงวดต่อๆไปนะครับ มื้อนี้ก็ขอให้พ่อแม่พี่น้องนะครับ ขอหวยขอหวยนะครับ ถูกหวยรวยเบอร์ ไปกับพงหน้าวังวาสันวา สวัสดีครับ